ก่อนจุนกับพี่น้องแต่จะแบ่งกันได้อีกสักครู่เพิ่นก็จะได้มอบถุงยังชีพนะคะเป็นข้าวสารอาหารแห้งบ่ว่าจะเป็น มาม่านะคะ มีข้าวเนาะมีข้าวต้มขนมมีปลากระป๋องนะคะมีหลายอย่างเอามาให้กับพี่น้องชุมชนบึงกระแซวนะคะที่มาอยู่ยังศูนย์อพยพพักพิงณตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้ให้ทั้งคุณพี่ชูศรีเชิญยิ้มพร้อมด้วยคณะนี่เพิ่นได้มายืนด้านหน้านะคะเพื่อที่จะได้พบปะกับพี่กับน้อง ว่าเพื่อจะได้มอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องที่ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมเมื่อนี้นะคะการทำงานนะคะโดยความห่วงใยของทั้งท่านหลวงตาสินทรัพย์นะคะวัดบ่อน้ำพระอินทร์ เพิ่นกับเหตุงานผู้เดียวบ่ได้เพิ่นได้ส่งทีมงานออกมาที่เห็นนะคะสวมเสื้อสีน้ำตาลอยู่ในขณะนี้แล้วก็คุณพี่กู้ภัยนะคะที่มาร่วมนะคะมอบถุงยังชีพในวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยว
พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะจาก
พามาดูบรรยากาศนะครับแจกถุงยังชีพ
ตอนนี้เห็นหลายท่านออกมาต่อแถว
นะครับที่ชุมช
เดี๋ยวจะให้เพิ่นได้พบปะได้คุยนั่นนะคะว่าเพิ่นจะบอกให้กับพี่น้องเดี๋ยวเรียนเชิญคณะด้านหน้าเลยค่ะท่านค่ะ
นอะไรสักอย่างนะครับต้องขออภัยแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่วัดสุปันนะครับ
เรียนเชิญคณะด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะให้พี่น้องได้เห็นหน้าค่าตาด้านนี้ค่ะเดี๋ยวจะได้
วันนี้เราแบ่งไป 2 ที่นะครับวันนี้กว่าจะ
ทำผ่านคุณพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะคะที่เพิ่นเป็นตัวแทนคณะมือนี้ได้พบปะพี่น้อง
ลุยน้ำท่วมมาได้นะครับเอ้ย รถก็ติดมากนะครับที่เมืองอุบลราชธานีนะครับ
เดี๋ยวให้ท่านยืนด้านหน้าทั้งหมดเลยค่ะคณะค่ะ นะคะทางทีมงานเพิ่นจะได้พบปะและก็ได้ถ่ายภาพเนาะค่ะเดี๋ยว
มา ถุงยังชีพนะครับ 100 ถุงแล้วก็อีก
ค่ะเชิญค่ะนะคะทีมงานด้วยทุกคนเลยนะคะ
ที่หนึ่งก็แยกกันไปนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อำเภอตาลอำเภออีกที่หนึ่งอำเภอตาลสุม
ค่ะขอเสียงตบมือต้อนรับคุณพี่ชูศรีเชิญยิ้มพร้อมคณะค่ะ
300 3 ตัน
ขอบคุณมากครับ
300 ชุด
ขอเปลี่ยนจากตบมือสักคนละบาทได้ไหม
เพิ่ม 3ตัน 3,000
87ครอบครัวก็ได้
กิโลข้าวสาร
87 บาทเนาะ
ข้าวสาร 3 ตัน
เป็นไงลำบากไหมครับ
โอเคครับที่อำเภอ
ลำบากนะครับสู้ๆ ผมก็ลำบากเหมือนกัน
ตาลสุม
ท่านในอำเภอ
หนีร้อนมาพึ่งเย็น
ตาลสุม
อ๋อโอเคผ่านทางในอำเภอเนาะ
เรียกว่าก็ได้เย็นจริงๆมาเจอน้ำท่วมอุบลฮะ มาด้วยบารมีของพระเดชพระคุณเจ้าหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมนะฮะ แห่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ท่านมีเมตตาสูงครับก็ได้ นำ ถุงยางชีพนะครับมาแจกให้พี่น้องชาวชุมชน บุ่งกระแซวเป็นไงความจำแม่นนะบุ่งกระแซวเป็นไงเด้อสุดๆนะ แล้วก็ เพจพระสิ้นคิดพร้อมด้วยเพจแม่ชีเจิ้นแล้วก็เพจของครูบาฉ่ายนะครับผมก็พวกเรานะครับก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพระพุทธศาสนานะครับโดยหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมนะครับอ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวทำการแสดงแจกกันเลยอ่ะทนายอัศวินท่านเป็นเลขาของหลวงตาสินทรัพย์ครับ พร้อมหรือยังฮะคุณยศพลเราจะแจกกันยังไงเพราะผมก็ไม่เคยแจกเคยแจกแต่ไพ่ อ๋อเรียงแถวนะอย่าแตกแถวนะ เราห้ามวนกลับนะอย่าเอานิสัยสีมาใช้นะ วันนี้ได้รับเกียรติจากศิษยานุศิษย์เดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เสี่ยเล็กนะฮะจากวังทองพิษณุโลกพร้อมด้วยอาซอ แจ่ม พร้อมด้วยพี่แดง พี่โชคนะครับมาจากวังทองแล้วก็ซอปอเจ้าของร้านเพชรอยู่ มาบุญทองเพชรลิเกนะฮะ ไม่ใช่เพชรกระหลัดนะครับเพชรลิเก แล้วก็ พี่ปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นเลขานายกการนะฮะก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ได้นำรถขยายเสียงเพื่อมาประชาสัมพันธ์ได้ประกาศให้จะได้ชัดเจนกัน
เนี่ยนะครับพี่น้องเราที่ ลงทะเบียนไว้นะครับ
ครับจะได้ไม่มั่วเอานะเริ่มหรือยัง
รอรับ ของ นะครับ ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ
ไม่เป็นไรผมพูดกันแจกกันเลยผมจะเป็นพิธีกร มีประกาศรายชื่อใช่ไหม ใครจะประกาศ หนูประกาศอย่างพี่ตามมันมองไม่เห็นหนูประกาศดีกว่า
87 ประมาณ 87 ครัวเรือนนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะคะพี่น้องคนจะมอบเป็นชุดนะคะ11 ค่ะซึ่งมีผู้มอบ11คนคนจะถือถุงยังชีพไว้ในมือเดี๋ยวหนูจะอ่านไล่ซื้อนะคะแล้วก็เขามารับตามไล่ซื้อรับแล้วก็วนเดินออกไปข้างหน้าแล้วค่ะ
เนี่ยนะครับ น้ำนี่เดี๋ยวพาไปดูน้ำท่วม นะครับ จะได้เห็นภาพด้วยกัน ให้ได้เห็นบรรยากาศ นะครับ เนี่ยนะครับ
อันนี้ไล่ซื้อที่ลงไป
น้ำก็ท่วมขึ้นมา
เดี๋ยว
อันนี้
มอบถือถุงยังชีพ
ก่อนหน้านี้มันท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับอันนี้มันลดลงไป
สาวยุพาพรอ่อน
ระดับหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
เดินมาเลยค่ะนะคะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของวัดสุปันนะครับ อยู่ติดริมแม่น้ำมูล
เกียรติศักดิ์สกุลครู
นะครับ เนี่ยนะครับ
มายุรีสุวรรณพันธ์
ก็ท่วมมาถึงตรงนี้เลย นะครับเนี่ยนะครับอาคารต่างๆศาลาต่างๆก็ กำลังเร่งทำความสะอาดกันอยู่นะครับ
โหล1 2 3 4นี่ดังกว่าเป็นไงเป็นไง
ตรงนี้นะครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ย เอาพูดไปจ้ะพูดไป
นะครับ
ค่ะนะคะผมถึง
เมื่อคืนก็ นะครับทำการแสดงเกี่ยวกับ
ชื่ออะไรนะ สมยศ
ดนตรีไปเปิดหมวกนะครับพอมีกิจกรรมได้
สมยศแล้วก็สิริวัล
ให้พี่น้องนะครับช่องเม็กได้บริจาคกันเมื่อคืนนี้
ทำไมไม่เป็นงี้
ได้ 40,000 ในส่วนของกระบุงนะครับส่วนโอนอะไรก็
มันตีป่ะมันตีกันป่ะตี กันเนี่ย
รวมๆก็แสนกว่าสำหรับเมื่อคืนนะครับ ตอนเช้าหลวงตาก็ได้สั่งการให้รีบดำเนินการนะครับ
ขาดหมดแล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวกับตีกันแล้ว
สั่งซื้อ นะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับรีบแพ็ค
อ๋อมันชนกันโอเคปิด
ช่วยเหลือ นะครับมาส่งแล้วส่วนอีก อำเภอตาลสุมนี่ก็ส่งเป็นข้าวสารไป3 ตันนะครับ3 ตัน
ค่ะเดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่
นะครับ ส่ง ตัวนั้นก็คือส่งผ่านนายอำเภอโดยตรงนะครับกรมการปกครองก็จะ
ค่ะ นะคะเมื่อกี้ถึงสมสกุลนะคะทีนี้พัฒสมสกุลแล้วก็สวัยถึงโคกสวัยค่ะ 11ดานาง 11คน
ไปดำเนินการ นะครับ แจกจ่ายกัน นะครับส่วนของเราเนี่ย มาที่นี่ก็
ถึงนะคะถึงสวัย
เรามาแจกให้ด้วยนะครับเรามาแจกเอง นะครับ
ครบแล้วใช่ไหมคะ ยืนต่อหน้านะคะ
เดี๋ยวถ่ายเอง
เราจะรับมอบถุงยังชีพค่ะตอนนี้รับมอบนะคะ
พี่ไม่ได้ใช้ไหมพี่พูดว่าพี่ไม่ได้เกี่ยว
รับมอบแล้วก็รับเสร็จแล้วหันหน้ากลับมาค่ะหันหน้ากลับมายืนคู่กับท่านหันหน้ากลับมาถือถุงยังชีพค่ะหันหน้ามาค่ะที่เหลือหันหน้ามาถ่ายรูปแต่เยอะไปไกลๆเพิ่นค่ะ นะคะนี่แหละค่ะเนี่ยแม่ต้องมาเดี๋ยวจะขึ้นหอบกันนะคะพี่น้อง
ไม่
11 คนเมื่อกี้นะคะรายนามต่อไปเรียงแถวมาเลยนำตัวอย่างไว้ด้วยค่ะ
ก็ ลำบากหน่อยนะครับทั้งถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ Live สด
นางนางนะคะ
นะครับ
นางบรินทร์นายสิทธิชัยนะคะนางสาวปิยฉัตร นายเสมอ นายสมคิด นายรุ่งอรุณ นางสาวโสพิษ นางสาวโสภา นางสาวบุญสกร เดินมาเลยนะคะตามรายชื่อค่ะ
ก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่น้องทุกท่านทาง
นาง
แฟนเพจ
นายบรินทร์
พระสิ้นคิดนะครับช่วงนี้เราก็
นายสิทธิชัยนางสาวปิยฉัตร
นะครับ เอามาถ่ายทอด
นายเสมอ
นะครับ
นายสมคิด
เพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยส่วนหนึ่งนะครับของ
นายรุ่งอรุณนางสาวโสพิษนางสาวโสภา
ปัญหาสังคมไม่ว่าจะเรื่องน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเกิดอุทกภัย
นางสาวบุญสกรครบใช่ไหมคะ ครบแล้วก็รับมอบเหมือนเมื่อสักครู่ค่ะอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะ
นะครับ ทางเราก็นะครับนำมา
อีกสองค่ะอีกสอง ชัยนาทค่ะนายชัยนาท
เผยแผ่ นะครับ
นางสาวรุ่งนภาค่ะ
น้ำท่วมนะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
เรียบร้อยเลยนะครับ11ท่านด้วยกันนะครับสาธุนะครับ
น้ำท่วมนะครับ
สาธุนะคะค่ะรายนามต่อไปเดินเข้ามาเลยนะคะนางสาววนิดา นายคำรณนางตุ้มติ้ง
ตุ้งติ้งเลย
ตุ้มติ่ง
ตุ้งติ้ง
ตุ้มติ่งค่ะตุ้มติ่งขออภัยค่ะ
มีครับ
นายพิสุทธิ์
ครับ
นางสาวนิตยา นางนวพร ผู้ใดไม่ซื้อยางมาเลยนะคะตุ้มติ่งนายพิสุทธิ์
ก็
นางสาวนิตยา
นะครับ
นางนวพร นางสาววีรยา นางสาวตุ๊กตา นายมานพ
นะครับ
มานพมาหรือยังคะนายศิลพร
เดี๋ยวไปดูกันว่าในแพ็คนี้มีอะไรบ้าง นะครับแม่ครับขอดูหน่อยว่าของมีอะไรบ้างวันนี้
ครบนะคะ รับมอบเลยค่ะเดินเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะจากนั้นรับมอบเสร็จหันหน้ามานะคะอีกสองคน
มีข้าวสารมีปลากระป๋อง 4 ป๋อง
สาธุความเมตตาจาก
มีขนมแล้วก็มาม่าแล้วก็นม
หลวงตาสินทรัพย์จรณปัน ธรรมโม
มีข้าวสารเนาะ
จรณธรรมโม
โอ้ สาธุครับเนี่ยครับครับ
สาธุครับ
ค่ะรายชื่อต่อไปนางสาวสมรักค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับ ก็
นางหนูพิมพ์
ดู
นางศักดิ์สิธร
นะครับระบบการจัดการของที่นี่ก็จะเวลาแจกเนี่ยก็จะ ไม่ให้ต่อแถวนะครับแต่ว่าจะใช้วิธีการลงทะเบียน
นายธวัชชัย นางรุ่งริน
นะครับแล้วก็เอ่ยนามเอ่ยชื่อนะครับแล้วก็ค่อยให้เจ้าของ ชื่อที่มาลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับ
นางรุ่งรันนะคะนางราตรี
ออกมารอรับพร้อมๆกันทีละ10นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
นางสาวอลิสา นายบุญส่ง
ของแจกเนี่ยมัน
นายบุญเหลือ
ไม่
นางสาวสาริยา
พอนะครับมันไม่เพียงพอนะครับ ก็
ครบไหมคะ
ขอมา
ค่ะครบนะคะ
87ชุดนะครับขอกับ
ค่ะรับมอบเลยค่ะ
ทางหลวงตานะครับ แต่ทางหลวงตาก็จัดมาให้100ชุดนะครับก็เผื่อขาดเผื่อเกิน
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
นะครับตาม
สาธุขอบคุณด้วยค่ะ
ที่ทำไปนะครับก็
ค่ะต่อไปนะคะนายสุรศักดิ์
นะครับ ก็ออกเดินทางมาตั้งแต่ 11 โมงนะครับ
นายเปียก
กว่าจะมาถึงเพราะว่า
นายจักรชัย นายจันทา
เส้นทางอุบลเนี่ยมันไปได้แค่เส้นเดียวนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่จะ
นายจิรายุ นายอุทัย
ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรครับ
มีความจำเป็นที่จะเดิน
นางเบญจวรรณ
ทางมาทางอุบลเนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนว่ารถค่อนข้างติดนะครับเพราะว่า
นางสาวอัมพวรรณ นายสมนึก
สามารถที่จะเดินทางไปได้แค่เส้นผ่านเส้นเดียว
นางมาลัย นายพิเชษ
นะครับแล้วน้ำก็ยังไม่ลงแล้วตอนนี้ก็
ครบไหมคะ
ยังไม่ลดเยอะนะครับเริ่ม
ถ้าครบแล้วยืนให้ครบก่อนนะคะ
เน่าแล้ว นะครับโรคระบาดก็จะมาเนี่ยนะครับ ศูนย์พักพิงชั่วคราว นะครับศูนย์พักพิงชั่วคราวเห่าด้วยนะครับ ศูนย์พักพิงชั่วคราว ของผู้ที่ประสบภัย
ถุงมาลัยใช่ไหมคะ
นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะถุงมาลัยเนาะค่ะหันหน้ามาค่ะมองกล้องด้วยนะคะ ค่ะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ก็ บริเวณนี้ก็เป็นวัดนะครับวัดสุปัน
ต่อไปนะคะเรียงเลย
นะครับก็
เนาะนางวงเวียน
เป็นที่พักพิงนะครับสำหรับครอบครัวที่ได้รับ
นางสุนี
นะครับผลกระทบ
นาง
นะครับของน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
นางชวีวัน
ก็จะอยู่กัน
นางสาวอภิธรรม
นะครับเป็นผ้าใบเต็นท์แล้วก็มีผ้าใบครอบ
นางสาวรุ่งเรือง นายอี
นะครับแล้วก็มีทำเป็น
กรี
ที่อยู่นะครับนอนเต็นท์นะครับ
นางอักษร นายนพพร
เนี่ยนะครับ พำนักกันจนกระทั่งเดี๋ยวรอให้น้ำมันลดก่อนนะครับ
ลองยืนดูค่ะตรงหน้าเลยนะคะ
เนี่ยนะครับ
นายเดชากร
เนี่ยนะครับ ก็จะมี พี่น้องเราก็ขน
นายไพศาล
ตู้เย็นแอร์นะครับตู้ไม้เนี่ยนะครับ
เดชากรไพศาลนะคะ
เอาออกมาหลบ น้ำไว้ก่อนนะครับ
เหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าน้ำลดจน
นายสุบันค่ะ
สามารถที่จะกลับไปได้แล้วเนี่ยก็คงจะเคลื่อนย้ายอีกทีเนี่ยนะครับ
นายสุบินหรือเปล่าหรือสุบันนะคะ
ก็จะพำนักชั่วคราวก่อน
นายสุนันท์ค่ะ
นะครับ รอให้น้ำลดก่อน
ขออภัยด้วยนะคะอีกหนึ่งท่านนายสุนันท์หรือมาตัวแทน
นะครับ เนี่ยนะครับที่พำนักของผู้ประสบภัย
รับมอบเลยค่ะ ครบค่ะรับมอบเลยนะคะขอบพระคุณมากๆสาธุด้วยค่ะ
น้ำท่วมเรานะครับ <laughs> สวัสดีครับ ออกมาอยู่กี่วันแล้วครับพี่ตั้งแต่น้ำท่วมมา
หลวงตาด้วยครับ
อยู่นี่เป็นเดือนแล้วเนาะ
ค่ะต่อไปนางสาวประภาพรค่ะนายวีรพล
โอ้อยู่เป็นเดือนแล้วน้ำยังไม่ลดเลย นะครับเห็นไหมครับ อยู่เป็นระยะเวลาเป็นเดือนแล้วนะครับถือว่า
นายประสิทธิ์ นายสุนท ร นายเจน
ค่อนข้างที่จะนานนะครับน้ำไม่ยอมลงเลยนะครับตอนนี้
รง นางมาลัย
นะครับ เนี่ยนะครับ
นางพรศรี
ก็พาดูบรรยากาศ
นางโสภา นางโสภณา
คร่าวๆ นะครับ
นายนันทวัฒน์
เนี่ยนะครับเรือเข้ามาแล้วนะครับ เรือ
ค่ะนักรินทร์นะคะ
นะครับ เนี่ย
ราตรีแสนสุข
เนี่ยนะครับ
เกียรติศักดิ์สกุลครู
คุณยายนะครับก็ใช้ไม้เท้านะครับเข้ามา
แคทริยาชัยวงศ์ค่ะ
ครับ
มีแบงค์ย่อยมาไหม
มีแต่แบงค์พัน
รับมอบพร้อมกันเลยนะคะตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะในส่วนของคณะที่ชูศรีเชิญยิ้มค่ะสาธุ
ขอร่วมบุญด้วยค่ะ ได้ครับเดี๋ยวผมลง
นะครับ
พรธรรมใช่ไหมคะอีกหนึ่งท่านใช่ไหมคะ
เลขบัญชีให้นะครับ
เหลือใครคะที่
ช่วงนี้นะครับ
เดินเข้าไปเลยค่ะเดินไปรับเลยค่ะเดินเข้าไปเลย
ท่านหลวงตาก็จะ
ราตรีบรรลุค่ะ
ช่วยเหลือ อยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามี
สมศรีสกุลครูนะคะ
งบประมาณหรือว่ามีเงินบริจาคอะไรต่างๆนะครับเข้ามานะครับหลวงตาก็จะ
เหลืออีกนะคะ 3 ท่านนะคะตอนนี้ ใครที่ยังไม่ได้รับคะมาแจ้งชื่อเลยค่ะ
ดำเนินการให้นะครับ
เวทีประสานเชิญนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าจะ หมดไปหลายล้านแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมมานะครับช่วยเหลือนะครับ
เชิญนะคะ
เดี๋ยวผมลงเลขบัญชีให้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ถ้าใครตกหล่นนะคะตกหล่นเดินเข้าไปเลยค่ะพี่ ใครตกหล่นที่ยังไม่ได้ส่วนท่านใดที่ได้แล้วนะคะเราจะไม่วนมารับอีกนะคะ เพราะว่าด้วยความห่วงใยเมตตาจากท่านหลวงตาสินทรัพย์นะวันนี้นำทีมโดยนะคะคุณพี่ชูศรีเชิญยิ้มพร้อมคณะแล้วก็ท่านเลขาธรรมิกาตำ ค่ะครบแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะท่านคะ
ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับ อาจจะพิมพ์ตกไปนิดๆหน่อยๆนะครับ
เหลือกี่ชุด
9 ชุดค่ะ
พอดีบ้านผมก็ท่วมเหมือนกันครับ
ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับว่าบริจาค
อ๋อเจ็ดเหมือนกัน
7 ชุด
น้ำท่วมนะครับร่วมกับหลวงตาสินทรัพย์นะครับ
เจ็ดชุดไม่เป็นไรครับเอาอย่างนี้
ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ทำเมื่อวานนี้ก็
เหลือกี่คนนี่พร้อมยัง อันนี้หมดยังครับอันนี้รับยังครับ
ช่วงเปิดหมวกนะครับก็
อ๋อตกหล่น
มีพี่น้องเรานะครับที่รับชมนะครับทางไลฟ์นะครับ ก็ โอนมากัน หลายคนนะครับหลายท่านนะครับช่วยกันมาคนละเล็กละน้อยนะครับถือว่าเป็น
เอาให้ครบเลย เจ็ดชุดมอบเลยครับมอบเลยฮะมอบเลย
น้ำใจ นะครับ เพื่อได้ส่งต่อผ่านทางสะพานของทางท่านหลวงตานะครับเพื่อที่จะส่งความช่วยเหลือต่างๆนะครับมาให้พี่น้อง
ลงในตรงนั้นนะครับ
เหลือไหมคะใครที่ยังไม่ได้ค่ะเดินมาคุณแม่เชิญค่ะเดินใครที่ยังไม่ได้คนสุดท้ายค่ะ
ที่ นะครับประสบปัญหา นะครับ น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
ผมก็เดินทางมาไกลมีใครเหลือไหมผมก็ไม่มีอะไรจะให้ นะครับก็ ในฐานะศิษย์หลวงตานะครับผมก็ไม่มีอะไรจะให้ คือไม่มีอะไรจะให้จะบอกมาทำไมอ่ะก็พูดไปแล้วว่ามีอะไรจะให้
ทุกคนมองตามนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่น้องชาวชุมชนนะครับกลุ่มกระแซวนะครับถึงแม้ว่ามันจะน้อยที่คุณค่าแต่ก็มากด้วยน้ำใจนะครับเราทำด้วยใจ ในฐานะ ผมก็เป็นลูกศิษย์นะครับของหลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโม นะครับพร้อมด้วยเลขาทนายอัศวิน แล้วก็ พ่อแก่เล็กนะครับพ่อแก่แจ๋วนะครับ เอาจารย์เวิร์เนี่ยแจ่มแจ๋วแจ่มแจ๋วแจ๋วแจ่ม มีโชคนะฮะอ๋อหันหน้าไปนู้นอ่ะไปถ่ายกัน เอาทางนี้ใช่ไหมเอาหันทางนี้นะครับท่านก็เป็นพระที่เมตตาซึ่งผม
เดี๋ยวลาไปเลยของพี่จะลาละ เพราะ
ได้มาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับหลวงตาสินทรัพย์นะฮะ
จะไปถ่ายรูปมันไม่ได้ถ่ายรูป อ่ะก็เดี๋ยวขออนุโมทนาสาธุ
ท่านเป็นพระที่มีแต่ความเมตตาพูดจาตรงไปตรงมา
กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามบรรยากาศต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพบ
นะครับ ให้คำสั่งสอนแบบธรรมะแบบ
กันใหม่นะครับ
เจ๋งๆอ่ะแบบไม่ต้องแปลไม่ต้องอะไรเลยฟังแล้วเข้าใจง่ายๆ
ในไลฟ์ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับยุติการไลฟ์นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตไปถ่ายภาพก่อนนะครับ
คนไหนรักและศรัทธาท่านก็จะเข้าใจคนไหนที่
ขออนุโมทนาพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสาธุครับ
หมด ไม่รักไม่